วันก่อนเราชวนทำโรตีจากแผ่นแป้งเวียดนามไปแล้ว วันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นโรตีกล้วยกันบ้างค่ะ ที่ทำอะไรก็คือแบบเหมือนโรตีธรรมดาเลย เพิ่มกล้วยหอมเข้ามาค่ะ แล้วก็อร่อยมากด้วย เริ่มต้นนะคะ ก็เอากล้วยหอมค่ะมาหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบในคลิปเลยนะคะ ที่เห็นหั่นเร็วๆเนี่ยไม่ได้เก่งนะคะ เร่งสปีดเอา นั้นค่ะ ใช้แผ่นแป้งเวียดนามแผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นนะคะ ทาด้วยไข่ไก่ลงไปให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำกล้วยหอมค่ะ มาวางไว้ตรงกลางนะคะ ให้เป็นประมาณรูปสี่เหลี่ยมแบบในคลิปเลย จากนั้นนะคะนำแต่ละด้านค่ะ พับเข้าหากันนะคะ ตอนแรกเนี่ยน้องจะยังไม่ค่อยติดกันสักเท่าไหร่นะ รอแป๊บนึงค่ะ กดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆ ใช้ไข่ไก่นะคะ ทาลงไปด้านบนค่ะ เพื่อให้แผ่นแป้งเวียดนามของเราเนี่ยค่ะ ติดกันค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ก็จะได้แผ่นแป้งเวียดนามแบบในคลิปเลย จากนั้นนะคะ เราจะใช้เนยในการทอดค่ะ รับรองว่าหอมกว่าน้ำมันเป็นไหนๆ ถ้าอยากให้เหมือนอาบังนะคะ ใช้มาการีนค่ะ หอมชัวร์ พลิกกลับด้านไปกลับด้านมานะคะ เมื่อได้ความสุกที่ต้องการนะคะ ก็โรยนมข้นฉ่ำๆค่ะ อยากจะบอกว่าลืมใส่ช็อกโกแลตค่ะ ก็เลยต้องเอามาเป็นโรยหน้าแทน